Luxury Brand ของจีนนี่กำลังมาเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมรถใหม่ของ AVATR ก็คือ AVATR ศูนย์เจ็ด และตอนนี้ผมอยู่กับพี่โจครับเนี่ยคนที่แม่นเรื่องของ
อืม ครับสวัสดีครับพี่มิน
Product ของทั้งตัว Changan นะฮะ ก็คือ Deepal และ AVATR มากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
นี่ฮะ แบบยกขึ้นขนาดนี้เลยนะฮะครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับ <chuckles> ครับ
ราคาออกมาแล้ว
ครับ ออกมาแล้วครับ
นะครับคือ AVATR เนี่ยต้องบอกว่าก็เป็น Luxury Brand
ครับ
นะครับ คนขาย AVATR ในเมืองไทย dealer ของเราเนาะ distributor ก็ขาย
อืม
Porsche ขายอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ครับ
นะครับก็ ขายรถหรู ขาย Mercedes-Benz นะฮะอันนี้เล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
ก่อนจะไปถึงที่ตัวรถนะครับ
อืม ครับ
ผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะ วันที่รู้ว่าจะขาย
อืม
AVATR ศูนย์เจ็ด เพราะมันแบบ
อืม
sizing ขนาดอะไรเงี้ยมันกำลังดี
อืม
ให้พี่โจอธิบายให้คนที่เพิ่งมาดูหรือไม่รู้ว่า
อืม อืม
AVATR เนี่ย
อืม ครับ
บางคนแบบพอรถจีนมันก็เหมือนกันหมด รถไฟฟ้าจีนก็เหมือนกันหมด AVATR มัน
อา อืม อืม
แตกต่างในเรื่องอะไรที่เขาต้องจ่ายเงินข้ามล้าน
อืม อืม
สองล้านมาซื้อ AVATR ครับ
อืม ครับ จริง ๆ ในส่วนของตัว AVATR ที่แตกต่างจาก อ่า แบรนด์อื่น ๆ นะครับ คือมันเป็นเรื่องของความ Premium Luxury นะครับ จริง ๆ แล้วส่วนที่เด่นที่สุดของ AVATR เนี่ยคือดีไซน์
อ่า
ครับ ก็คือตัวของตัวดีไซน์ AVATR เนี่ยมันจะมีความเป็น unique ที่มันไม่เหมือนใครเลยนะครับ ก็คือเป็นนักออกแบบชาวยุโรปอะนะฮะ AVATR เนี่ยก็จะมี Chief Design คือคุณนาดานะครับ ที่เคยออกแบบในรถยุโรปหรู
คำว่าออกแบบเนี่ยของดีไซเนอร์เขาไม่ใช่แค่สเก็ตอย่างเดียวเนาะเขาคิดถึงเรื่องของรถเป็นยังไงแล้วของที่จะมาใช้ในการทำรถ material อะไรต่างๆด้วยคำว่า Luxury เนี่ยมันต้อง
ๆ ครับ ใช่ ใช่
Luxury ทุกรายละเอียดนะ
ใช่ครับ นอกจากเรื่องดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ดีไซน์มี มีความแบบกลิ่นอายของความเป็นยุโรป เรื่องของ Material ที่พี่มินบอกใช่เลย เราใช้ Material ที่ค่อนข้างจะแบบหรูหรา อย่างภายในอะฮะ ส่วนที่เป็นบุนุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นแบบบุนุ่มนะครับ แล้วอย่างพวกวัสดุต่างๆก็เลือกเกรดที่มันเป็นพรีเมียม อย่างพวกตัวเบาะเนี่ย ก็จะมีเบาะแบบ Nappa หนัง Nappa มาให้
อืม
เบาะ Zero Gravity
อืม คือเห็นผ้าเห็นหนังอ่ะจริงๆมันก็มี
ใช่ ครับ
ความแพงไม่เหมือนกันเหมือนโรลส์รอยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็หนังก็หนังก็ไม่เหมือนเพื่อน
ใช่
Mercedes-Benz ก็แบบนึง Nappa เนี่ยก็เป็นหนังแท้
ครับ ใช่ครับ
ในขณะที่รถจีนทั่วไปราคาถ้า เจ็ดแปดแสนเห็นเขาหุ้มหนังมาเพื่อมันใช้งานง่ายแต่นั้นหนังสังเคราะห์หนังเทียมหนัง
อืม อืม
พียูแต่พวกนี้จะเป็นหนังแท้
อืม ๆครับครับ ใช่ อย่างวัสดุต่าง ๆ อย่างเช่น สมมุติว่าอย่าง AVATR วัน วัน หรือ AVATR ศูนย์เจ็ด เนี่ย อย่างระบบเสียงเนี่ยเขาก็ใช้แบบ อ่า ลำโพง Meridian ยี่สิบห้า ตำแหน่ง ก็คือแบบเยอะ
โอ้โห
มาก
จะเยอะไปไหน
ใช่
Meridian ก็เป็นเขาเรียกว่าแบรนด์ high-end ของเครื่องเสียงนะฮะปกติแต่ก่อนก็จะเห็นอยู่ใน
ใช่ครับ
Mercedes-Benz กับ
อืม
ตระกูล Land Rover Jaguar Meridian AVATR ใช้
ใช่
Meridian
Meridian ครับ
โอ้โหโหดจัด
ครับ
ที่ผมบอกว่าตื่นเต้นกับการมาของ AVATR ศูนย์เจ็ดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแบรนด์หรูแต่หรูเนี่ยบางทีแบบยาวใหญ่ไปมันก็ขับยาก
อืม อืม ๆ ๆ ครับ
sizing มันกำลังดีนะราคา
ราคาตัวเริ่มต้นนะครับ ก็คือ AVATR ศูนย์เจ็ด Max อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ในส่วนของตัวท็อปเนี่ย AVATR ศูนย์เจ็ด Ultra นะครับ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
อ่า
ครับ
ตัวท็อปคือ Dual Motor
เป็น Dual Motor เป็น All Wheel Drive เป็น Ultra All Wheel Drive ครับ
อืมอืม ก็เท่ากับว่าตอนนี้มีรถ สอง โมเดลนะครับสำหรับ
ครับ
AVATR ในเมืองไทยก็คือมี AVATR วันวัน
ใช่
นะตัวบนและ AVATR ศูนย์เจ็ด
ใช่
วันวันนี่ขายอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่าสองล้านหนึ่ง
ตัวท็อป สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เท่ากับว่าส่วนต่าง
อืม
ถ้ารถมี สองเกรดเหมือน สอง trim เหมือนกัน
ครับ
ท็อปกับท็อปเนี่ยห่างกันประมาณ สี่แสน gap
เกือบ
แต่ถ้าท็อปของ ศูนย์เจ็ด
อา
กับตัวเริ่มต้นของวันวันเนี่ย
อา
ห่างกันอยู่ประมาณ
ครับ
สองแสน กว่าบาท
เกือบ สองแสน ครับ
แต่ไซส์มันแตกต่างกันเยอะไหม
<chuckles> เออสองแสน กว่าบาท จริง ๆ ไซซ์อะใกล้เคียงกันมากเลย
อืมอืม
ใกล้เคียงกันมาก ตัว ศูนย์เจ็ด เนี่ยจะสั้นกว่านิดหนึ่ง แต่ว่ากว้างกว่านิดหนึ่ง
อืม
คือจริง ๆ อยู่ในกลุ่ม อยู่ในขนาด เรียกว่ากลุ่มขนาดใกล้เคียงกัน เท่าๆกันเลย
ตัดสินใจยากนะ ถ้าเป็นลูกค้า
ใช่
วันวันกับศูนย์เจ็ด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะถ้าจะซื้อ ศูนย์เจ็ด
อืม
มันต้องซื้อเพราะเหตุผลอะไรครับทำไมถึงไม่จ่ายเพิ่มอีก สองแสน ถึง สี่แสนไปเอาวันวัน
อา คือจริง ๆ แล้วเหมือนกับ วัน ๆ ฟีเชอร์มันจะมี Luxury ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ครับ
ถ้าเรามองว่าอย่างประตู ประตูเปิดอัตโนมัติ ประตูดูด อะไรเงี้ย ดูแบบไม่ได้จำเป็น
อืม
เราก็อาจจะเอาแค่ ศูนย์เจ็ด ก็พอ
อ่า
นะครับ
โอ้โหนี่
ครับ
กระจกไม่มีแล้วเป็นกล้อง
ใช่ครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว ออปชัน เสริมที่ลูกค้าสามารถซื้อได้
อ๋อเหมือนพวกซุปเปอร์คาร์เลย
ใช่
เอาอะไรไม่เอาอะไรคือ config ได้เข้ามานั่งในห้อง
ใช่ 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 ใช่ครับ
โอ้มีหน้าเพราะคนขาย dealer ของคุณอะอวตารเขาขายพอชด้วยไงสไตล์นั้นเลย
ครับ อืม อ๋อ ครับ
โอเคแล้วลูกค้าไทยเลือกได้แบบนี้
คือเรา เลือกได้ครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย คือ AVATR ศูนย์เจ็ด
อืมอืม
เนี่ย คือราคาตัวเริ่มต้นมันเป็นราคาที่เข้าถึงได้ตามคอนเซปต์ Smart Elegant Effortless Luxury คือเป็น
ครับ
เป็น Luxury ที่เราสามารถเข้าถึงได้นะครับ ตัวเริ่มต้น หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับซึ่ง
อืม
แต่ว่าคือมันก็จะมี ออปชัน เสริม สอง อย่าง ก็คือ หนึ่ง คือเป็นเบาะแบบนี้ครับ เบาะ Zero Gravity Seat นะครับ Zero Gravity Seat เนี่ย
อืม
จริง ๆ แล้วแพ็กเกจ Zero Gravity Seat เอ่อ หนัง Nappa เนี่ย จริงแพ็กเกจเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น บาท แต่ตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นของ
อืม
Early Bird ลูกค้า
อ๋อ
หกร้อย คนแรก หกร้อย คนแรกก็จะได้เบาะนี้ไป
ปกติต้องจ่ายเพิ่มอีก แปดหมื่นนะ
แปดหมื่น ใช่
เพื่อจะเอาหนังแบบนี้สีแบบนี้เออเป็นเบาะ
ใช่ หนังใช่
Gravity ก็คือยกนอนได้
ใช่
โอเค
ครับ
Gravity นี่คู่หรือเดี่ยวครับ
คู่ครับ
โอ้ยก็ไม่แพงเนาะ
ใช่ ล
ถ้าเป็นแบบพวกซุปเปอร์คาร์นี่เวลาอ่า config เบาะพิเศษอะไรแบบนี้เนี่ย
อืม
Recaro อะไรที่เขาทำกันแข็งๆด้วยนะ
อืม ๆ อืม
แบบจ่ายเพิ่ม
ครับ
สามสี่แสนเนาะ
อืม ครับ
เออ
อันนี้ แปดหมื่น แต่ว่าตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกครับ คือเป็นโพรโมชัน Early Bird หกร้อย คน ลูกค้าแรกก็จะได้
หกร้อยคันแรก
หกร้อย คันแรก ก็จะได้เบาะนี้ไป
อืม
ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนี่ย
อืมนี่มันเป็นกล้องเลย
จะเป็น ใช่ ก็จะเป็น ออปชัน อยู่ที่ เก้าหมื่น เก้าหมื่น บาท
คือถ้าเกิดอยากจะใช้แบบเดิมบอกว่ามันปวดตาต้องมามองกล้องก็มีกระจกให้อยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าอยากได้แบบ
กระจกปกติก็ได้แต่กระจกเป็นกล้อง
มันล้ำแบบเนี้ย
อ่า
อีก เก้าหมื่น
เก้าหมื่น แล้วก็จะได้ล้อลายพิเศษด้วยลายใหม่
อ๋อมาเป็นคู่กันให้ล้อด้วย
มาเป็นคู่กัน จริง ๆ ตัวเนี้ย ตัวเบาะ Zero Gravity Seat อะ เราก็จะได้ตัวนี้ด้วย ตัว Avatar Link
เอ้ย เจ๋งอ่ะ ลิงก์กับอะไร
ลิงก์กับ iPad
อ๋อ
เราจะจริงๆมันลิงก์กับ iPad ที่มีที่มันมีแม่เหล็กข้างหลังอะฮะก็มาแปะได้
ครับ
แล้วก็นอกเหนือไปกว่านั้นถ้าเราโหลดตัวแอป Avatar เนี่ยเราสามารถเชื่อมจอระหว่างจอข้างหลังกับจอข้างหน้าได้ทำให้คนที่นั่งหลังเนี่ยสามารถควบคุมรถผ่าน
อืม
iPad ที่ลิงก์เข้าไปได้
แบบจะพอโหลดแอปแล้วเนี่ย จะลดกระจกเพิ่มแอร์
อา อาๆใช่
ลดต่างๆอะไรเงี้ย
ปรับสี Ambient Light อะไรเงี้ยจากจอข้างหลังได้
ด้วย iPad ของเรา
ด้วย iPad ของเรา
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
ครับ
อ๋อ ถ้าเป็นวันวานประตูดูด
อา
อ่า ก็
อันนี้ก็ประตูธรรมดา
โอเค ถ้าคุณชอบสไตล์ ตัวนี้มันเป็น
ครับ
SUV ไหม
เป็น SUV ครับครับ
ครับ นี่ตามสมัยนิยม
ครับ
นี่ฮะ ความดีไซน์ sleek design ของมัน โอ้โห นี่สัญลักษณ์ ศูนย์เจ็ด จริงเขามีฝาแฝดก็คือ
ครับ
อ่า ที่เป็นตัวซีดาน มันจะมีตัวเล็กเหมือนกันที่เมืองจีนนะ
อ๋อศูนย์หก
ศูนย์หก ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ของเราเลือกเป็น ศูนย์เจ็ด เพราะว่ามันเป็น SUV
ตอนนี้มาศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็น SUV ครับ
อ่า อืมอืมนี่แหละครับ พอเข้า ศูนย์เจ็ด มาขาย เดี๋ยวคนก็ถาม น่าจะ ศูนย์หก มาด้วย
<chuckles>
ช่วยกันซื้อ ศูนย์เจ็ด ก่อน <laughs> ได้มาก็สุดแล้วเขายอมประกอบพวงมาลัยขวาให้อ่ะใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับ
นี่ฮะ พวงมาลัยแบบ อื้อหือ อย่างล้ำ อวตารเนี่ย detail ต่างๆของมันแบบลำโพง เมริเดียน ยี่สิบห้า จุด
ครับ
พรีเมียมจัดนะ
ใช่ครับ
คันนี้ล้านแปดเหรอ
ใช่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันครับ
น่าใช้จัด
ใช่ครับ
ล้านแปด อืม แต่สองมอเตอร์
มอเตอร์คู่ใช่ครับ
อืม แล้วถ้าเรายอมจ่ายล้านหกถูกกว่าสองแสน
อืม
อะไรหายไปนอกจากมอเตอร์ละ
จริงๆที่หลักๆก็นอกจากจริงๆหลักๆคือเป็นระบบช่วงล่างแหละครับ
อ่า
คือมอเตอร์คู่แล้วก็ช่วงล่างด้วยเพราะว่าตัวตัวที่มา All Wheel Drive เนี่ยจะมาพร้อมช่วงล่างแบบ ซี ดี ซี Air Suspension
ช่วงล่างถุงลมด้วย
ช่วงล่างถุงลมด้วย
จ่ายแค่ล้านแปดได้ช่วงล่างถุงลม
ครับ แล้วก็ตัวบนจะเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดตัวล่างจะเป็นร้อยยี่สิบ
แล้วยังหรู โอ้โห สวยจัด
แล้วก็ลำโพงของตัวบนจะเป็น
ผม
Meridian ยี่สิบห้าตำแหน่งตัวล่างจะเป็นลำโพงสิบหกตำแหน่งแต่ไม่ใช่ของ Meridian
อืม ผมชอบอีกอย่างหนึ่งฮะ ผมชอบที่มันมีเฉดอะ
ครับ อ๋อครับ
ไม่ใช่กระจกอย่างเดียวมันปิด
อาๆใช่ๆมันมีม่านไฟฟ้า
ใช่ไหมเรา ต้องมาร้อนหัว คือจ่ายเงินระดับนี้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดซื้อตัวนี้นะ นี่ครับ config กระจกเลยอย่างล้ำ
อ่าตัวนี้เป็นตัวกระจกนี้ต้องอ่าเป็น option เพิ่ม เก้าหมื่นบาทแล้วก็จะได้เปลี่ยนล้ออีกลายใหม่ให้เลือกด้วย
อืม อืม
ครับ
แล้วคันนี้มี Zero Gravity ไหมครับ
มี Zero Gravity ครับ
ไม่ในเงินล้านแปดได้เลย
มีครับ อ่า Zero Gravity เป็น option
ออปชั่น อ๋อหกร้อยคันเหมือนกัน
แปดหมื่นแต่ว่าหกร้อย คันแรกเนี่ยก็จะได้ Zero Gravity Seat พร้อมกับหนัง
ครับ
Nappa เลย
โอ้ ถ้าใคร มี plan อยู่แล้วผมผมว่าซื้อได้เลยนะ ราคาดีนะ
ใช่ ใช่ ๆ
คือคือบางคนก็คิดว่าอยากให้ถูกกว่านี้นิดนึง แต่ก็
อาๆ
อ่าก็ไม่ได้น่าเกลียด
อืมครับ
สำหรับผมนะ ในมุมมองล้านหกกับล้านแปด
ครับ ใช่กับของที่ได้
สำหรับแบรนด์อวตารนะ
ใช่ สำหรับแบรนด์ก็ของที่ได้
ครับมันเป็นไฟฟ้า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอวตารนะ
ไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พวก luxury brand บ้านเราเนี่ยก็ก็มีแต่ก็เลิกเลิกมีมีไม่แน่ใจแต่อวตารนี่เขาชัดเจน
อืม อืม อืม
เป็นเป็นไฟฟ้าเลยนะวิ่งได้เท่าไหร่ เติมไฟร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ่อ คันนี้วิ่งได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลครับ
อืมอืม
แต่จริงๆ
ก็ก็
เอ่อ แต่จริง ๆ ตัว ของตัวเนี่ย ถ้าเกิดที่เรามีแพลตฟอร์มใหม่เป็น อาร์ อี วี ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อก็ทำทางเลือกเพราะทางจีนประเทศมันใหญ่นะ
เราใช่ๆ ใช่ เราก็มีไฟฟ้าแล้วก็ อาร์ อี วี ครับ
แต่เข้าไทย
แต่ที่เมืองไทยเป็นไฟฟ้าอย่างเดียว
โอเค โอเคเพราะอวตารนี่มันมาจากนู่น
ครับ
ไม่ได้ประกอบที่ไทย
ใช่ นำเข้าครับ
แล้วนี่อะไรครับพี่อีกคันหนึ่ง New Model เปิดตัวรถใหม่ในงานเหรอ
อันนี้เราเอามาจัดแสดงให้ ให้โชว์ก่อนนะครับว่า เดี๋ยวปีหน้าเราจะมี model นี้เข้ามาครับ
อ่าโอ้โหมีมีการมาเรียกน้ำย่อยมาดึงตลาดก่อนด้วย
ใช่ <chuckles>
นี่คือ คิว ศูนย์ ห้า เนาะ
คือ Deepal คิว
คิว ศูนย์ห้า
ศูนย์ ห้าครับ
วันนั้นไปงานเปิดตัวที่จีนมา
อืม
อืมลูกเล่นมันเยอะนะ แต่วันนี้
ครับ
เข้าไปในรถได้ไหม
ยังไม่ได้ครับ
ยังโอเค อดใจรอก็คือ
ครับ
มันก็จะเขาเรียกอะไรตัวเล็กลงไปกว่า
ใช่
เอส ศูนย์ ห้า
ใช่ครับ
แต่เป็นอีกซีรีส์หนึ่งจาก ศูนย์ เอส มาเป็น ศูนย์ คิว
ครับ
จะพามาดูอีกคันหนึ่งนี่ฮะที่สื่อมวลชนให้ความสนใจอยู่ตอนนี้ก็คือ
ครับ ครับ
Deepal เอส ศูนย์ ห้า
ครับ Max Long Range
มัน คือพี่ขายอ่ะพี่มีสองสเปค
อืม อืม
มี บี อี วี กับ อาร์ อี วี ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
แต่คันนี้
ครับเป็น
บีอี
บี อีวี
วี
อย่างเดียวครับ
แต่เพิ่มระยะทางวิ่งให้มัน
ใช่
ด้วยการ
เพิ่มแบตเตอรี่ เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่ขึ้น จากเดิมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก กิโลวัตต์ แต่ตัวนี้จะมาอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปดสอง กิโลวัตต์ ก็คือแบตที่ใหญ่ขึ้น ทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นครับ
ถือว่าเรียก long range ได้คือจากความที่แบตไม่ข้าม
ครับ
เจ็ดสิบ ก็จริง แต่มันตัวเล็ก
อืม
หนึ่ง มอเตอร์ราคา
มอเตอร์เดียว อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
เอ้า เท่า เอส ศูนย์ ห้า อาร์ อี วี เลย
อา ใช่ ราคาเท่ากัน ครับ
ฉะนั้นก็เป็นทางเลือก
ทางเลือก ใช่ครับ
ตัว อาร์ อี วี ของพี่เนี่ย ที่มันฮิตๆกันเนี่ย
ครับ
เพราะมันได้ทั้งเติมน้ำมันและชาร์จไฟแต่มันวิ่งด้วยมอเตอร์
อืม ใช่
มันได้แบตเท่าไหร่
อ่า ยี่สิบหก กิโลวัตต์นะครับ
ก็วิ่งได้เป็นร้อยโล
ก็ได้ ใช่ ก็ยังวิ่ง วิ่งได้เป็น ถ้าวิ่งไฟฟ้าอย่างเดียวก็ได้ ร้อยเจ็ดสิบ กิโล
โอ้ก็เยอะเนาะ
เยอะครับ
คือคือถ้าคุณไม่อยากเทศกาลอ่ะไปแย่งกันชาร์จไฟข้างนอกคุณก็ใช้ตัวนั้นได้
อืม อืม ใช่
วันทำงานถ้าคุณวิ่งแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร คุณก็ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว
อือ ๆ
แต่เครื่องยนต์มันจะติดบ้างนะ
ใช่
ในแง่ของการทำงานปั่นไฟ
อาครับ อืม
แต่มันก็ไม่ได้ แต่มันจะใช้ไฟเป็นหลักถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้เสริมเข้ามาก็คือวิ่งได้ไกลขึ้น ได้ ห้าร้อย กิโลเมตร ค่าตัว เก้าเก้าเก้า
ใช่ครับ
อ่าแต่วันนี้การแข่งขันมันก็จะมีนะ เรื่อง price war อะไรต่างๆ
อืม ครับ
แต่คันนี้จุดขายมันก็มีเยอะอยู่
ใช่ครับ ก็คือว่าคันนี้ นอกจากตัวมันจะวิ่งได้ไกลขึ้นแล้วเนี่ย มันก็มาพร้อมกับตัวล้อที่ใหญ่ขึ้นด้วย อย่างเดิมจะล้อ สิบแปด นิ้ว อันนี้ก็จะเพิ่มมาเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับสีพิเศษ Black Edition ก็คือภายนอกสีดำ แล้วก็ภายในสีดำ แล้วก็ตัว Max Long Range เนี่ย เราก็จะมาพร้อมกับ Performance ของมอเตอร์ที่ดีขึ้น จากตัวเก่าเนี่ยแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ ตัวนี้ก็จะเป็น สองร้อย กิโลวัตต์
สองร้อยกิโลวัตต์
ใช่ฮะ ก็จะวิ่งก็จะแรงม้าดีขึ้น
อืม ก็เป็น
อืม
รถสเปคใหม่แต่หน้าตาเนี่ยเราเคยเห็นแล้วว่าเคยขับอะไรกันเดี๋ยวยังไงก็ลองตัดสินใจกันดู
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
นะฮะว่าจะไปสายที่แบบสบายใจได้ทั้งแบตและเติมน้ำมันอย่าง
อืม อืม
อาร์ อี วี หรือจะมาเป็นคันนี้ที่ไซส์มันก็ใหญ่พอเพิ่มแบตมาเนี่ยมันใช้เป็นรถแบบคันเดียวของบ้านได้
ใช่
นี่ Changan ยังขายคันนี้อยู่มาเจอคันนี้ครับน้องง่วงลูมิน
<chuckles> ครับ ครับ
นะฮะราคาเขาสี่เก้าเก้าแต่ตอนนี้มีส่วนลดเนาะ
ราคา สี่เก้าเก้า เอ่อ เราเขาเรียกว่าเรามีแคมเปญพิเศษละกัน ก็อยากจะให้ อยากจะให้คุณลูกค้ามาลองติดต่อเซลล์ดูนะครับ แล้วก็มีแคมเปญพิเศษสำหรับน้องง่วง คนที่อยากจะได้รถ city car น่ารักน่ารักสักคันหนึ่งนะฮะ
เห็นว่าราคามีเลขสามนำนะ
ใช่
แล้วหน้าตามน่ารักอยู่นะ
คือ ได้ ใช่ครับ ถูก
คันนี้ก็คือแรปสติกเกอร์
อา นี่เป็น wrap สติกเกอร์ เพราะว่าจริงๆแล้วลูกค้า Lumin ทุกคนก็ส่วนมากก็จะชอบ wrap สติกเกอร์กัน เพื่อเพิ่มความน่ารักของมัน แล้วก็ให้แบบดูมีความเป็นตัวของตัวเอง
อืมอืม
ครับ
ก็ถ้าสามนำก็น่าสนใจครับลองดูนะฮะแต่ที่จะพาชมนี่
ครับ
อี ศูนย์ เจ็ด นะครับ
อีศูนย์ เจ็ด
นะ SUV ที่มาพร้อมฟังก์ชันกระบะแล้วก็กระบะเลยแท้ๆคือ Deepal Hunter เค
ครับ แท้
ห้าสิบ
Hunter เค ห้าสิบใช่ครับ
ระบบอาร์ อี วี
ระบบ อาร์ อี วี ใช่ครับ
ก็คือเติมน้ำมันได้ชาร์จไฟได้ช่วงล่างเป็นอิสระสี่ล้อ multi-link เคยไปขับที่จีน
ครับ
ลองทริปเลย test drive ซินเจียงโหขับมันมากนะฮะกระแสเป็นไงบ้างพี่
อา ครับ ก็จริง ๆ แล้วก็ต้องพูดตรง ๆ ว่ายังไม่ได้เป็นที่พูดถึงกันนักเท่าไร เราก็ยังต้อง
คนยังไม่ค่อยรู้จัก
ยังไม่ค่อยรู้จัก เราก็ต้องทำการบ้านตรงนี้เหมือนกัน
ว่า อาร์ อี วี คืออะไรแต่จริงๆมันแบบว่า
ใช่ อืม
ขับดีมากเลยนะ
ใช่ มันขับดีครับ
เงียบนุ่มนิ่งแล้วก็ความที่มันเป็น อาร์ อี วี อ่ะมันก็ไม่ต้องทำเป็นแหนบเหมือนพวกรถกระบะทั่วไปแล้ว
ครับ อืม อืม ครับ
ช่วงล่างด้านหลังเป็นปีกนก
ครับ ครับ
เป็นคอยสปริงแล้วก็เป็นอลูมิเนียมด้วย
ครับ
ก็ลองดูครับผมว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมจะไปรถไฟฟ้า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะมันมีกระบะไฟฟ้าแต่ตัวเนี้ยมันมีทั้งแบตลูกใหญ่แล้วก็มีเครื่องยนต์ด้วย
ครับ ครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณพี่โจมากนะครับได้ความรู้เยอะเลยนะฮะโดยเฉพาะความตั้งใจในการทำแบรนด์อวตารเนาะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ
อืมอืมแล้วก็ Deepal อย่างเอส
ครับ
ศูนย์ ห้า เนี่ย
ใช่
ก็เพิ่มแบตเตอรี่มีทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพิ่มเพิ่มใช่ เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้นครับ
ครับผมอ่ะก็นี่แหละครับคือการแข่งขันเนี่ยไม่ใช่ว่าจะรถเก่ามาลดราคากันอย่างเดียวนะการแข่งขันแบบนี้ดีครับ
ครับ
นำเสนอของที่มันแบบราคาไม่ต้องลดเยอะแต่เพิ่ม มูลค่าเพิ่ม
อืม
แล้วก็อาจจะขึ้นราคานิดนึงแต่สิ่งที่ลูกค้าได้ได้ระยะทางมันคือได้ความปลอดภัยความสบายใจได้ความสะดวกทุกอย่าง
อืม อืม ครับ
นะนี่คือสไตล์ของ Changan เขานะครับวันนี้ขอบคุณพี่โจมากๆครับไว้เจอกันคราวหน้าขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่มินครับขอบคุณครับ